มีใครเจอปัญหาแบบนี้บ้างครับผม ปลวกกินเสาบ้าน ปลวกกินเสากระท่อมแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวมันสักพักหนึ่งมันจะลามเข้าบ้านแล้วก็ไปกัดกินตู้เสื้อผ้าอะไรต่างๆ แบบนี้นะครับผม หลายคนค้นหาวิธีจัดการปลวก ไม่ว่าจะซื้อของจากทางออนไลน์หรือว่าตามร้านค้าต่างๆ มาฉีดแล้วมันไม่ได้ผลหรืออะไรก็ตามนะครับ บางทีเสียเงินเสียทองไปเยอะก็ยังช่วยไม่ได้ มีวิธีจัดการง่ายๆครับผม จากของในบ้านครับ แค่อย่างเดียวครับผม อย่างนี้อย่างเดียวเอาปลวกอยู่หมัดเลยครับผม มีทั้งปลวก มีทั้งมดครับผม ดูมันกัดมันกินเข้าไปครับผุหมดครับผม นี่ครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะเข้าบ้าน เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่าปลวกนะมันอยู่ในดินนะครับผม มันทำรังอยู่ใต้ดิน แล้วมันก็ขึ้นมาแบบนี้ครับผมเนี่ย ขึ้นมาแบบเนี้ยเนี่ย กัดกินไม้จนมันเสียหายนะครับผม วิธีจัดการง่ายๆ ให้หาเสียมครับผม เนี่ยขุดไว้ข้างๆครับ เนี่ยขุดไปเลย ไม่ต้องลึกมากก็ได้ครับ นี่รังปลวกอยู่นี่ เนี่ย ขุดไปแบบนี้นะครับผม ขุดไปแบบนี้เลยครับ โอ้ ปลวก จากนั้นเอาของพิเศษมาครับ นั่นก็คือเกลือแกงนั่นเองครับผม เนี่ย เกลือโรยเข้าไปครับ โรยเข้าไป นี่ โรยหมดห่อเลยครับ เกลือเวลามันซึมลงไปในดินเนี่ย ความชื้นมันซึมลงไปเนี่ย ปลวกมันจะอยู่ไม่ได้ครับ เพราะว่าปลวกเนี่ยมันต้องคายน้ำออกมาครับ มันต้องย้ายหนี บางทีก็ตุยไปในที่สุดครับผม หลังจากโรยเกลือเสร็จแล้วนะครับผม ให้เราทำการเทน้ำครับ นี่ เทน้ำไปแบบนี้นะครับผม เนี่ย เอาแค่กับว่ามีน้ำนั้นนะครับพอครับ รอให้เกลือละลายนะครับผม มันก็จะซึมลงไปในดิน ทำแบบนี้นะครับผม จุดที่เราเห็นปลวกทำบ่อยๆนะครับผม ไม่นานเดี๋ยวก็หายครับ ไปหมดเลยครับผม บริเวณบ้านก็จะไม่มีปลวกแล้วนะครับผม ก็จะไปอยู่ที่อื่นนะครับผม เพราะว่าดินตรงเนี้ยมันเค็มแล้วนะครับผม นะฮะ ก็เป็นวิธีจัดการปลวกง่ายๆนะครับ ด้วยงบแค่ไม่กี่บาท เกลือแค่ประมาณถุงละบาท บาท 2 บาทเท่านั้นเองครับผม ลองทำดูครับผม ได้ผลแน่นอนครับ